แอฟจ๋า มีแฟนแล้วดีไหมจ๊ะ โอ้เนี่ยก็ถามเฉยๆอย่างเงี้ย
ดีค่ะ
ดี อ๋อมีแฟนแล้วดี ชนะแล้วเว้ย
ทำเอาเรือของแอฟนนกุลแล่นฉิวแบบติดจรวดเลยค่ะ เมื่อใน IG ของโพลิพัทได้โพสต์คลิปและเขียนแคปชั่นเกี่ยวกับความรักของแม่แอฟทักษอรเอาไว้ว่า เฮ้ แม่แอฟยอมรับครั้งแรกในรายการ3แซ่บมีแฟนแล้ว เมื่อแขกรับเชิญซุปตา พี่เบิร์ดธงไชย ใช้เสียงหวานถามว่าแอฟจ๋ามีแฟนแล้วดีไหมจ๊ะ แม่แอฟตอบกลับเสียงหวาน ดีค่ะ ไม่ต้องลุ้น status กันอีกต่อไปแฟนนนนนแฟนแอฟสถานีต่อไป
แอป
ติดจรวด ซึ่งในคลิปดังกล่าวก็มีพี่เบิร์ดธงไชย และพี่ปูอัญชลีเป็นแขกรับเชิญค่ะ แต่งานนี้ขอทำหน้าที่เป็นพิธีกร ซึ่งพี่เบิร์ดและพี่ปุ๊ก็ขอเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ถามแม่แอฟเกี่ยวกับสถานะหัวใจ พอโดนพี่เบิร์ดถามว่าเขาชื่ออะไร งานนี้ทำเอาแม่แอฟถึงกับต้องรีบบอกว่า หนูหูอื้อไปหมดแล้วค่ะ ก่อนจะถามพี่เบิร์ดกลับว่า ใครชื่ออะไรคะ พี่เบิร์ดก็ถามซ้ำอีกว่า เขาชื่ออะไรคะ โดนจี้ถามแบบนี้ แม่แอฟก็ต้องตอบไปว่าชื่อนั้นแหละค่ะ ก่อนจะหัวเราะด้วยความเขิน แต่งานนี้พี่ปูอัญชลีไม่ยอมแพ้ เข้ามาถามต่อว่า แต่พี่มีหลานชื่อนนท์นะ จากนั้นพี่เบิร์ดก็ถามแม่แอฟต่อว่าแอฟจ๋ามีแฟนแล้วดีไหมจ๊ะ อยากรู้ก็เลยถามเฉยๆ งานนี้เจอคำถามแบบนี้เข้าไปทำเอาแม่แอฟถึงกับทำตัวไม่ถูก ก่อนจะใช้ไหวพริบตอบกลับว่า นี่คือตัวอย่างใช่ไหมคะ และพี่เบิร์ดก็พูดต่อทันทีว่า และแอฟก็ต้องตอบว่า พร้อมกับหันหน้าไปมองแม่แอฟเพื่อขอคำตอบ
ซึ่งแม่
แอฟก็ตอบแบบยิ้มเขินๆว่า ดีค่ะนี้พี่ปูก็ปรบมือ
งาน
พร้อมกับพูดว่าอ๋อมีแฟนแล้วดี งานนี้พี่เบิร์ดก็ชูมือ พร้อมตะโกนว่าสุดยอดแล้ว ส่วนพี่ปุ๊ก็พูดขึ้นว่าในที่ชาวด้อมจุดพลุฉลองเลยค่ะ
สุด
ชัดเจนสักขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหนุ่มกรรชัย หรือแม่ชมก็ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยแม่แอฟให้รอดพ้นจากคำถามของสองซุปตาชื่อดังได้ รอติดตามรายการสามแซ่บเทปนี้เลยค่ะ
ฟินอย่างแน่นอน
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ